จำนวนสี่จำนวนเรียงกัน แสดงว่าให้เป็นอะไรนะ ให้เป็น x แล้วก็ x บวกหนึ่ง x บวกสอง แล้วก็ x บวกสามนะครับ ก็คือสี่จำนวนที่เรียงกัน โอเคไหม ทีนี้เขาบอกว่ามีผลบวกเป็นหนึ่งร้อยหกสิบหกนักเรียนผมอธิบายไม่ดูนี่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวมัวนั่งเล่นนะครับ ดูด้วย นะ เวลาอธิบายดูนะ เดี๋ยวไม่เข้าใจ นะครับสี่จำนวนเรียงกันก็เอานี่นี่บวกบวกกันสี่ตัวก็ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ นั่นเลยก็บวกกันเลยนะครับ แล้วมีค่าเป็นหนึ่งร้อย หกสิบหก x บวก x บวก x บวก x เป็นกี่ x นักเรียน สี่ x ถูกไหม ทีนี้ดูต่อนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก สี่ x บวกหกเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบหก หกย้ายไปลบ สี่ x เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบหกลบหก เพราะฉะนั้น สี่ x คือหนึ่งร้อยหกสิบ แสดงว่า x ก็เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบหารสี่ x เท่ากับสี่สิบ พอเราได้ x เท่ากับสี่สิบปั๊บ แสดงว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง ก็คือเริ่มจากสี่สิบถูกไหม x สี่สิบบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม
สี่เอ็ดสี่สอง สี่สามสี่สี่
ถ้าเล่นเอาสี่ตัวนี้บวกกันมันจะได้หนึ่งร้อยหกสิบหกพอดีถูกไหม นึกออกไหม แล้วแต่ละตัวเนี้ยก็จะห่างกันหนึ่งก็คือเรียงกันพอดีนะครับ โอเคนะ อ่ะ สต็อป